และสัปดาห์นี้นะคะก็เข้าสู่บรรยากาศของเทศกาลตรุษจีนกันแล้วค่ะ วันนี้ก็มีข่าวดีมาฝากกันสำหรับลูกค้าของธนาคารกรุงเทพด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่ล่าสุดธนาคารกรุงเทพค่ะ ขอร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนในปีนี้นะคะในการจัดทำซองอั่งเปารับปีมังกรทองค่ะ โดยธนาคารกรุงเทพนะคะ ขอร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีน ปีมังกรทอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ในการจัดทำซองอั่งเปา พิมพ์อักษรมงคล ฝู ส่งความสุข โชคดี โชคลาภค่ะ ซึ่งธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน ในฐานะเพื่อนคู่คิด ได้จัดทำซองอั่งเปาสีแดง พิมพ์ตัวอักษรมงคลภาษาจีน ฝู ซึ่งหมายถึงความสุข โชคดี โชคลาภ พร้อมกับคำอวยพรภาษาจีนด้วยนะคะ กงเฮ่อซินซี ซึ่งมีความหมายว่า ขอให้ได้รับสิ่งดีๆในวันปีใหม่ค่ะ และดูจากหน้าจอจะเห็นนะคะความสวยงามของซองนี้นะคะ ตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ที่สื่อถึงความเป็นสิริมงคล ตามความเชื่อและทัศนคติของชาวจีนค่ะ ได้แก่โคมเต็งลัง ความเป็นสิริมงคล ที่สื่อถึงความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่ง พร้อมกับช่วยปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย มีเหรียญจีนโบราณ กู่เฉียนนะคะ สื่อถึงความมั่งคั่ง ร่ำรวย มีเงินทองมากมาย และมีดอกบัวค่ะ สัญลักษณ์แห่งความบริสุทธิ์ ความสะอาด คุณงามความดี มีคุณค่า เจริญรุ่งเรือง มั่งคั่ง อุดมสมบูรณ์ โชคดี สามัคคี ปลอดภัย และยังมีระลอกคลื่นนะคะ สื่อถึงการเงินที่ไหลมาเทมาดุจระลอกคลื่นเลยค่ะ ซึ่งซองเปานี้นะคะ สวยงามและจัดพิมพ์ด้วยเทคนิคพิเศษ ปั๊มฟอยล์ทองค่ะ ทำให้มีความโดดเด่นสวยงาม เหมาะสำหรับมอบให้แก่ลูกค้านำไปใช้อวยพรลูกหลาน และผู้ที่เคารพนับถือในโอกาสปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีนด้วยนะคะ ซึ่งเทศกาลตรุษจีนปีมังกรทองปีนี้ ธนาคารกรุงเทพเองก็ได้จัดทำซองอั่งเปาแบบนี้นะคะ แล้วก็จัดกันอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ ลูกค้าเองก็ยังสามารถมอบอั่งเปาออนไลน์ได้อย่างสะดวกง่ายดายปลอดภัยด้วยค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพนะคะ ซึ่งปีนี้มีการออกแบบธีม e-slip ลายพิเศษ ร่วมฉลองเทศกาลตรุษจีนอีกด้วยค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ดีๆนะคะ ที่ธนาคารกรุงเทพนั้นจัดทำให้กับลูกค้านะคะ